นี่คือดาวเคราะห์น้อยโลหะที่มีมูลค่ามากกว่าเศรษฐกิจโลกทั้งใบ ย้อนกลับไปในปี 1852 นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่าแอนนิเบล เดอ กาปาริส ได้ค้นพบดาวเคราะห์น้อยประเภท M-type หรือดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบเป็นโลหะจนสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ดี ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ถูกตั้งชื่อว่า 16 Psyche โดยตัวเลข 16 มาจากลำดับที่ถูกค้นพบ ส่วนคำว่าไซคีเป็นชื่อของเทพีแห่งจิตวิญญาณตามตำนานของเทพเจ้ากรีก 16 ไซคีมีส่วนที่กว้างที่สุดประมาณ 220 กิโลเมตร โคจรอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี โดยนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันอาจเป็นแกนกลางของดาวเคราะห์โบราณในยุคแรกๆที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งเปลือกนอกถูกชนแตกออกเหลือเพียงส่วนแกนโลหะเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ หาก 16 ไซคีอยู่บนโลกของเราแล้วก็ โลหะทั้งหมดนี้จะมีมูลค่ามหาศาลราว 10,000 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่าเศรษฐกิจโลกทั้งใบซะอีกครับ ปัญหาคือทีมนักวิทยาศาสตร์ของนาซาสามารถบอกได้แค่ว่า 16 ไซคีนั้นอุดมไปด้วยโลหะ หรืออาจเป็นหนึ่งในไม่กี่วัตถุในอวกาศที่สร้างจากโลหะล้วนๆ จากการที่พื้นผิวของมันสะท้อนแสง แต่ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นโลหะชนิดใด มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าพื้นผิวของไซคีประกอบไปด้วยนิกเกิลและเหล็กเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากธาตุเหล่านี้พบได้ทั่วไปในดาวเคราะห์น้อย แต่จากการศึกษาในปี 2020 ระบุว่า ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ประกอบไปด้วยโมเนล ซึ่งเป็นโลหะผสมของทองแดงและนิกเกิลเป็นหลัก และถ้ามันมีทองคำเป็นส่วนประกอบก็จะยิ่งมีมูลค่ามหาศาล ในเดือนตุลาคมปี 2023 นาซาได้ดำเนินการภารกิจ Psyche Mission ด้วยการส่งยานอวกาศไปศึกษาองค์ประกอบที่แท้จริงบนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ครับ และคาดว่าจะเดินทางไปถึงในปี 2029 เมื่อถึงตอนนั้นเราจะทราบได้ว่า โลหะที่อยู่บนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้คืออะไรกันแน่ คำถามก็คือ ถ้าเกิดว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีทองคำหรือแร่หายากจำนวนมาก เราจะมีเทคโนโลยีใดๆที่สามารถขุดแร่และขนส่งกลับมายังโลกได้ แล้วมันจะคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนใครที่บอกว่าอยากให้มันพุ่งมาชนโลกต้องคิดดีๆนะครับ ดาวเคราะห์น้อยที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์มีความกว้างประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้น และมีมวลเพียงแค่ 1% ของ 16 ไซคีที่มีความกว้างถึง 220 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าถ้า 16 ไซคีชนโลก ความเสียหายจะต้องเกิดขึ้นรุนแรงมากกว่าเป็นพันๆเท่าครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกจะดับสูญ แรงที่พุ่งชนจะกระเทือนไปทั่วทั้งโลก ส่งผลให้แมกมาและพลังงานความร้อนถูกปลดปล่อยออกมา น้ำในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดจะระเหยไปจนหมด ชั้นบรรยากาศโลกจะหายไป เปลือกโลกจะละลายไปหลายพันกิโลเมตรทั่วทุกทิศทุกทางจากจุดที่พุ่งชน และดาวเคราะห์ของเราก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์สีแดงที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอีกต่อไป